สวัสดีค่ะ ลูกคุณหนู ยู เค นะสำหรับวันนี้นะแชมก็จะมาเล่าถึงเรื่องของประสบการณ์นะคะครั้งหนึ่งในชีวิตนะที่แชมเคยเดทกับหมออังกฤษนะคะ สาเหตุนะคะเนื่องจากว่าเนี่ยนะเกิดว่าใครที่เป็น เอฟ ซี ที่ติดตามแชมมานะคะตั้งแต่ปีที่แล้วก็คงจะทราบกันนะคะว่าครั้งหนึ่งแชมได้เคยไปออกเดทกับคุณหมอของอังกฤษ คุณหมออังกฤษท่านหนึ่งมาก่อนนะคะแล้ว แชมเห็นมีคอมเมนต์นะคะในวิดีโอก่อนน่ะวิดีโอที่แชมเคยไปเดทกับหมอเนี่ยนะว่าแชมไปรู้จักกับหมอได้ยังไงนะคะพี่แชมรู้จักกับหมอได้ยังไงแชมไปรู้จักกับหมอได้ยังไงนะคะบอกหน่อยตอบหน่อย please นะคะ อยากรู้บ้างเพราะว่าอยากจะ เออไปหาบ้างเผื่อจะได้มีแฟนเป็นหมอบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะบอกไว้ก่อนนะคะว่าคลิปนี้พลาดไม่ได้นะคะแชมก็จะมาตอบคำถามนะคะแล้วก็ไขข้อข้องใจนะสำหรับ เอฟ ซี ที่สงสัยกันแล้วบางท่านก็ไม่กล้าถามแต่ว่าก็มีหลายท่านที่นะกล้าถามคุณกล้าถามแชมก็กล้าตอบค่ะนะพอดีวันนี้ว่างด้วยก็เลยจะตอบเลยนะคะอ่ะ แล้วสำหรับคุณหมอนะที่แชมเคยไปเดทแล้วถ่ายคลิปเนี่ยนะคะก็คือ แชมไม่ได้รู้จักทางเว็บไซต์ไหนเว็บไซต์ อะไรทั้งนั้นนะคะเรารู้จักกันตัวต่อตัวนะคะก็เขาเป็นคุณหมอ ที่เฉพาะทางนะคะในเรื่องของโรคติดต่อนะคะโดยเฉพาะ นะคะแล้วเขาไม่ใช่เป็นคุณหมอทั่วไปอ่ะเป็นคุณหมอประจำโรงพยาบาลนะคะแล้วนอกจากเป็นคุณหมอแล้วนะ แกก็เป็นอาจารย์หมอด้วยนะคะสอนพวกนักศึกษาแพทย์นะ ตัวจำเองเนี่ยนะบางท่านงงว่าไปรู้จักกันได้ยังไงนะคะก็คือ เรารู้จักกันที่โรงพยาบาลนั่นแหละค่ะนะแต่จริงๆแล้วเรื่องพวกเนี้ยเราก็ไม่อยากจะมาพูดเพราะว่า ฉันก็ไม่ใช่คนไข้ของเขานะคะแต่ถ้าเกิดว่าหมอมาเดทกับคนไข้เนี่ยคือ คือมีความผิดนะคะทางวินัยนะทำไม่ได้ค่ะแต่ว่าฉันไม่ใช่คนไข้ของหมอแต่ว่า แชม ก็อย่างที่ทราบกันเนี่ยนะที่บอกไปว่านะคะแชม ก็คือถ้าเป็นเมืองไทยก็คือสาวประเภทสองแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นอังกฤษเนี่ยนะก็คือ ทุกอย่างมันอยู่ในตามกฎหมายฉันก็คือผู้หญิงคนหนึ่งนะคะแต่ผู้หญิงคนนี้ก็คือจะต้องใช้ นะคะเอ่อ <coughs> ยาซึ่งเป็นฮอร์โมนอยู่เป็นประจำนะคะแล้วที่อังกฤษเขาก็จะมีการตรวจอยู่ตลอดนะคะคือ อย่างถ้าเกิดว่าฉันขาดตรวจอย่างเนี้ยนะก็จะมี เอ่อจดหมายส่งมาเลยแล้วบอกให้ฉันไปตรวจเพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณขาดตรวจอย่างเนี้ย ทางรัฐบาลเนี่ยจะต้องสูญเงินไปหนึ่งร้อยหกสิบปอนด์ต่อการที่คุณนะคะไม่มาตามนัด แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทุกๆครั้งเนี่ยฉันก็ไปอยู่ตลอดไปอยู่ตลอดแล้วฉันก็มีหมอประจำนะคะซึ่งเป็นหมอ ประจำในเรื่องของนะคะฮอร์โมนในเรื่องของ เฉพาะทางในเรื่องของเพศที่สามเนี่ยนะคะแล้วฉันได้ความรู้อะไรหลายๆอย่างมากแล้วสรุปคุณหมอท่านเนี่ยก็เป็นเพื่อนกับคุณหมอที่ฉันไปเดทด้วยนะคะคือในแต่ละปีเนี่ยนะฉันได้ไป คือจะต้องไปที่โรงพยาบาลนะนะคะเพื่อไป เอ่ออัปเดตอาการเขาก็จะเช็คนะคะส่วนสูงเช็คน้ำหนักแล้วก็นะคะหมอก็จะสอบถามอาการว่าเออเป็นยังไง นะคะ อวัยวะเพศใช้งานได้ปกติไหมอะไรยังไงทั้งๆที่เราบอกว่าผ่าตัดแปลงเพศมาตั้งแต่ตอน อายุยี่สิบนะตั้งแต่อยู่เมืองไทยนะคะ <coughs> ตั้งแต่เนาะตั้งแต่นานแล้วล่ะค่ะนะแต่ว่าที่อังกฤษคือไม่ได้อะ คือเขาใส่ใจเรื่องพวกเนี้ยแล้วเรื่องระดับเลเวลคือแบบว่าจะละเอียดมาก นะ แล้ว เราก็เคยผ่านไปผ่านมาเนี่ยแหละนะคะเคยเห็นกันปั๊บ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 เนี่ยนะคะก็คือในโรงพยาบาลเนี่ยแหละนะ ก็คือแต่ก่อนเนี่ยฉันก็มีก็คือคือคุณเข้าใจไหมคะคือการที่เราไปโรงพยาบาล บ่อยคือแต่ก่อนเนี่ยนะ ก่อนที่จะย้ายอยู่กับแฟนเก่าเนี่ยคือทางทางหมอทั่วไปเนี่ยก็ก็ไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของฮอร์โมนเขาก็ส่งฉันไปที่โรงพยาบาลนะคะจากนั้นฉันก็เลยกลายเป็นนะรู้จักมักจีกับคุณหมอที่เป็นคุณหมอประจำของแชมก็เป็นเพื่อนกับคุณหมอที่แชมไปเดทเนี่ยแหละแต่คุณหมอที่เป็นเพื่อนคุณหมอที่เป็นคุณหมอประจำของแชมเนี่ยแกเป็นเกย์นะคะก็เหมือนเพื่อนสาวเนี่ยแหละค่ะคุยไปคุยมาสนุกสนานแล้วตัวแชมเองเนี่ยนะ อย่างที่ใครทราบกันเนี่ยนะแชมจบศิลปะมานะคะแล้วที่อังกฤษเนี่ยนะคนอังกฤษ เขาก็จะชอบในเรื่องของศิลปะนะคะศิลปะคือความงดงามศิลปะคือความเจริญนะคะเขาก็คุยเราแลกเปลี่ยนประสบการณ์เราแชร์ประสบการณ์กัน <coughs> นั่นนะคะแล้วอีท่าไหนเนี่ยนะที่เรามาเดทกันเพราะว่า คือ คือแต่ก่อนเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะดงจะเดทอะไรหรอกเพราะว่าเราก็คือแบบว่าเออรู้จักกันผ่านไปผ่านมาอะไรประมาณนี้นะคะก็คือแบบว่าฉันก็มีแฟนอยู่แล้วซึ่งเป็นแฟนเก่าเนี่ยนะคะแต่ว่า เขามาได้บอกขอฉันออกเดทเนี่ยพอตอนหลังตอนที่ฉันเลิกกับแฟนเก่าแชม นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเออเขาเห็นบอกว่าเราเศร้าอะไรประมาณนี้มั้งเออนะคะจากที่แบบว่าก็คือคนรู้จักรู้จักกันน่ะเข้าใจไหมคะคือ คือมันเลยไม่ไม่ได้มีอะไรว่าหวามอะไรนะสำหรับแชมนะคะเพราะว่าเพื่อนแชมเยอะมาก นะคะก็คืออย่างที่เห็นอย่างที่เห็นที่แชมเอาออกรายการเนี่ยนะแชมไม่ได้แบบว่าเอาเพื่อนทุกคนมานั่งสุมหัวกันแล้วก็มารวมกัน มารวมตัวกันหมดแล้วก็มาออกรายการให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะซึ่งเพื่อนแชมเนี่ยก็จะมี <coughs> หลายสาขาหลายวิชาด้วยกันนะคะแชมถึงได้บอกไงใครที่อยากได้แฟนมีหน้ามีตาทางสังคมนะคะอยากที่ได้แฟนรวยแค่ไหนคุณก็จะต้องพัฒนาตัวเองก่อนคุณจะต้องมีอะไร offer ให้เขาด้วย ไม่ใช่มาแต่ว่าความสวยอย่างเดียวมันความสวยอย่างเดียวมันไม่มันไม่สามารถที่จะ เป็นอะไรที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเป็นการลงทุนที่ใช้ได้อย่างยาวนานได้นะคะสวยด้วยสมองก็จะต้องมีด้วยหรือว่าความสามารถด้านอื่นจะต้องมีด้วยนะคะ คือฉันถึงได้แนะนำให้ตลอดไงสำหรับสาวๆว่าในการโฟกัสเนี่ยบางคน คือจะคิดแต่ว่าจ้องจะนะคะหาผู้ชายรวยๆอย่างเดียวเลยโดยไม่คิดว่าตัวเองจะพัฒนาอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นเลยนะคะคือนั่นแหละค่ะนะคือ ฉันรู้จักกับหมอก็คือตัวต่อตัวเนี่ยแหละนะก็อยู่ในโรงพยาบาลนั่นแหละค่ะนะ แล้วคุณหมอเขาก็รู้ค่ะนะคะว่าแชมเป็นเพศที่สามในเมืองไทยนะแต่ว่าที่อังกฤษนะแชมอยู่ในกฎหมายของอังกฤษนะแชมไม่ได้อยู่ในกฎหมายของไทยนะคะนะเออแต่ว่าถ้าเกิดว่าแชมไปไทยแชมก็ไปอยู่ในกฎหมายของไทยก็อาจจะเรียกแชมว่านะเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นอะไรก็ได้ตามแต่ท่านตามแต่คุณนะแต่ว่าแชมอยู่อังกฤษแชมก็อยู่ภายใต้กฎหมายของอังกฤษนะคะแล้วคุณหมอเขาก็ทราบ ว่าแชมเป็นอะไรนะคะแต่คือคือคือเข้าใจไหมคะว่า คือเอ่อที่เนี่ยเนี่ยนะคนส่วนใหญ่นะคะถ้าเกิดว่าเขามีการศึกษาเนี่ย นะคะ เขาก็จะรับได้เนี่ยกับเรื่องพวกเนี้ยนะ คือสังคมมันเปลี่ยนไปแล้วอะค่ะเนาะอืมคนที่มีการศึกษาเนี่ยในความหมายของแชมไม่ใช่หมายถึงว่าคนจะต้องจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเป็นศาสตราจารย์เป็น professor หรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ ไม่จำเป็นค่ะนะคะคนที่มีการศึกษาคือคนที่ใฝ่เรียนใฝ่รู้นะคะใฝ่ศึกษาไม่จำเป็นต้องจบจากสถาบันใดๆคุณก็เป็นคนที่มีการศึกษาได้นะคะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนคิดเป็นนะคะวิเคราะห์เป็นนะ analyze เป็นนะคะคุณก็คือคนที่มีการศึกษาคนที่มีการศึกษาเขาจะไม่นำเรื่องพวกนี้นะคะมาเป็น นะคะข้อสำคัญในการที่จะเลือกคบใครสักคนหนึ่งนะคะซึ่งตามกฎหมายอังกฤษนะคะฉันก็คือผู้หญิงคนหนึ่งแล้วร่างกายฉันก็คือผู้หญิงคนหนึ่งนะคะคุณหมอก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบผู้หญิงคนหนึ่งนะ ดังนั้นนั่นแหละค่ะคือเหตุผลนะคะที่ เนาะคุณหมอก็ถูกใจแชมอีท่าไหนไม่รู้คงเป็นในเรื่องของแชมสามารถคุยได้ไปไหนมาไหนได้แล้วก็นะคะมีเรื่องที่แบบว่าเป็นอะไรที่เป็นคอมมอนกันมันก็เลยนะคะสนุกสนานแต่ว่าสุดท้ายแล้วแชมเลือกอีตานี่อีตาเชฟ อีตาเชฟค่ะสุดท้ายมาเลือกอีตาเชฟค่ะ โอ้ย ไม่รู้ว่าฉันเป็นคนชอบท้าทายอะทุกอย่างฉันเป็นคนชอบท้าทายแล้วคุณหมอเขาเป็นคนในเรื่องที่ไม่ คือเขาเป็นผู้ชายที่แบบว่า นิ่มอะนิ่ม แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ ซึ่งตัวฉันเองอะ ฉันชอบชีวิตที่มันโลดโผนแล้วสำหรับอีเชฟเนี่ยฉันคิดว่าชีวิตเออคือเราเป็นเพื่อนกันมันก็เลยสนุกมันก็เลยเหมือนว่าความรู้สึกของแชมมันก็คือมันเป็นความรู้สึกที่โลดโผนซึ่งแชมเป็นคนชอบท้าทายชีวิตแชมอย่างเนี้ยทั้งชีวิตเนี่ยแชมเกิดมาเนี่ยแชมเป็นคนหนึ่งที่ชอบความท้าทายอะไรก็แล้วแต่ที่มันท้าทายคือเรื่องสนุกคือเรื่องที่แชมอยากที่จะลองอยากที่จะรู้อยากที่จะเรียนนั่นนะฮะนะแชมเชื่อว่านะคะบางท่านก็เป็นเหมือนกับแชมนะคะแล้วนั่นคือเหตุผลว่าทำไมแชมถึงไม่เลือกหมอนะแล้วที่เรารู้จักกันก็บอกไปแล้วนะคะว่า รู้จักกันในที่โรงพยาบาลนะคะแต่ว่าก็ไม่เคยได้เดทกันเราหมอไม่มีความผิดนะคะฉันก็ไม่ได้มีความผิดเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนไข้ซึ่งกันและกันนะคะแล้ว <coughs> ที่ เขามาขอเบอร์แชมไม่ได้ขอเบอร์ในโรงพยาบาลนะคะออกมาข้างนอกค่ะนะเพราะเรารู้ เรารู้กฎของโรงพยาบาลกันอยู่นะคะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยฉันก็เคยคบหมอมาแล้วนะคะในชีวิต แต่ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าหมอคนไหนที่ฉันเคยคบนะไล่กลับไปดูวิดีโอก่อนนะคะก็คบกันสองปีกว่าค่ะนะซึ่งฉันเคยบอกไปแต่ว่าฉันไม่เคยบอกว่าเขาเป็นแฟนเก่าฉันนะคะเป็นเพื่อนเออ นะคะ ก็มีโมเมนต์หนุ่งหนิงนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็มีอีกหมอหลายๆหมอที่ ไม่ได้คบจริงจังนะคะแค่ผ่านมาผ่านไปแต่ทุกๆคนในชีวิตฉันเนี่ยฉันไม่เคยไปหลอกเงินใครนะคะก็คือแค่ คบแค่นั้นเซ็กส์เนี่ยนะมันเป็นเรื่องของความสุขของคนสองคนแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีความสุขในเรื่องของเซ็กส์ก็ไม่ต้องมีค่ะแค่นั้นจบค่ะ นะคะคือสำหรับแชมเนี่ยอย่างบางคนเนี่ยเออบางคนเนี่ยชอบถามกันว่าเป็นรุกหรือว่าเป็นรับนะคะอันนี้พูดถึงเรื่องเพศที่สามนะคะหรือว่าพูดถึงเรื่องของสาวประเภทสองที่ยังไม่ได้ผ่าตัดแปลงเพศหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณเจอคนที่ถามเป็นรุกหรือว่าเป็นรับนะคะเก้งกวางด้วยนะอืม บอกเข้าไปเลยค่ะว่าเป็นทุกอย่างค่ะเป็นทั้งรุกเป็นทั้งรับ เพราะสุดท้ายแล้วเรื่องเซ็กส์มันก็คือความสุขใช่ไหมล่ะคะการอยู่บนเตียงกันของคนสองคนเนี่ยนะเซ็กส์มันไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าตายตัวมันสามารถนะคะลื่นไหลไปได้ตลอดนะคะคือ คุณจะเป็นรุกหรือว่าคุณจะเป็นรับมันก็แล้วแต่สถานการณ์มันก็แล้วแต่ใน นะคะความสุขเออวันไหนฉันจะมีความสุขที่จะฉันจะเป็นรุกฉันก็เป็นรุกวันไหนฉันอยากเป็นรับฉันก็เป็นรับ คือมันไม่ใช่เรื่องของคนอื่นคนภายนอกที่อยากที่จะมาสอดแทรกอยากที่จะมารู้เออเป็นรุกเออเป็นรับคือ คือมันไม่ใช่อ่ะค่ะสังคมชอบตีตาในเรื่องของว่า <coughs> คุณดูเป็นผู้ชายคุณจะต้องเป็นฝ่ายรุกอย่างเดียวคุณดูเป็นฝ่ายนุ่มนวลคุณจะต้องเป็นฝ่ายรับอย่างเดียว คือนะตัวฉันเองนะคะอย่างถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้นะคะ <coughs> ฉันจะเป็นผู้หญิงเต็มตัวแล้ว แต่ว่าในอดีตนะคะฉันก็พูดตรงๆเลยนะคะว่า ฉันก็เป็นได้ทุกอย่างค่ะนะคะตามแต่นะ ในสมัยวัยรุ่นนะฉันก็เป็นได้ทุกอย่างสมัยอยู่ไทยนะตามแต่อารมณ์ค่ะ แต่ว่าฉันไม่ได้เคยมีอะไรกับผู้หญิงในไทยนะคะ เคยที่มีอะไรกับที่นี่นะตอนที่เป็นผู้หญิงแล้วนะคะก็เป็นแค่ เลสเบี้ยนคนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็ไม่ใช่เลสเบี้ยนหรอกก็คือแบบว่า เออแค่ แค่รู้สึกดีกับ เพื่อนคนหนึ่งแล้วเราก็มีอะไรกันมันไม่มันไม่ใช่มีอะไรที่แบบว่า เนาะตายตัวนะคะเรื่องเซ็กส์ มันคือความสุขมันไม่ใช่มีอะไรตายตัวว่าคุณจะต้องเป็นรุกหรือว่าคุณจะต้องเป็นรับนะคะเพราะว่าบางครั้งบางคราสาวๆฟังไว้อะอันนี้ก็ฝากไว้ถึงสาวๆหรือกันนะผู้หญิงโดยตรงเลย ผู้หญิงโดยเฉพาะเลยนะคะฟังไว้ถ้าอยากให้ <coughs> ผู้ชายรักเรานะ อยากให้ผู้ชายนะคะ มีความสุขกับเราคุณต้องเข้าใจว่าบางครั้ง ผัวคุณสามีคุณ นะคะผู้ชายเนี่ยนะ ไม่มีใครหรอกค่ะ ที่อยากที่จะเป็นฝ่ายรุกตลอดหรือว่าจะมีก็ อาจจะมีบ้างนะแต่ไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่ผู้ชายทุกคนที่อยากที่จะเป็นคนรุกตลอดผู้ชายบางคนนะคะบางครั้งเขาก็อยากเป็นฝ่ายรับบ้างคือมันผิดอะไรอะนะอยากเป็นฝ่ายรับอยากที่จะเป็นฝ่ายลอง มันก็ไม่ผิดนะเซ็กมันลื่นไหลได้ตลอดนะดังนั้นนะคะ เดี๋ยวหาว่าฉันทะลึ่งอีกนะ ก็นะคะบางทีของเล่นน่ะมีไว้ก็ดีนะคะเออบางทีเอาแหย่ ก้นแฟนบ้างอะไรบ้างนะคะทำไปเถอะค่ะนะอันนี้มันเป็นเรื่องของคนสองคนนะคะแต่ว่าเนาะแซมก็เห็นนะว่ามีสาวๆถามแซมมาอยากจะให้แซมนะคะ เอ่อให้คำปรึกษาในเรื่องพวกนี้นะคะซึ่งแซมไม่ใช่พวก sex expert นะคะเอาเป็นว่า ลองให้ทุกอย่าง คุยให้ทุกอย่างนะคะตกลงกันผู้ชายเนี่ยนะสิ่งที่เขาชอบมากที่สุดก็คือ เปิดนะคะเปิดอกคุยกันได้ทุกเรื่องไม่โกหกนะคะเปิดเผยเพราะว่าการโกหกเนี่ยมันนำพาซึ่งความ นะคะการนอกใจกัน การโกหกเนี่ยนะมันทำพาถึง ทำให้ทั้งคู่เนี่ยนะผู้ชายเนี่ยเป็นฝ่ายนอกใจแต่ถ้าเกิดว่าผู้ชายเนี่ย เขาไม่อายแล้วถ้าเกิดเขาบอกคุณว่าเขาชอบอะไรนะคะเขาอยากเป็นฝ่ายโดนหรือเปล่าหรือว่าเขาอยาก นะคะให้คุณ มีรสมีชาติอะไรยังไงนะคะหรือว่าเนาะ อยากจะไปสามคนสี่คนอะไรยังไงสุดท้ายแล้วมันก็คือเรื่องของคู่คุณค่ะนะคะแต่ว่า คู่ของแซมเองปัจจุบันเนี่ยคือเราสองคนค่ะแต่ว่าในอดีตเนี่ยนะคือ ต่างคนก็ต่างมีอดีต แต่ว่าเราไม่ขอพูดในเรื่องของอดีตนะ ทุกๆคนมีอดีตเหมือนกันหมดค่ะ แต่ว่าปัจจุบันก็แค่โฟกัสถึงเรื่องปัจจุบันแค่นั้นพอจบค่ะนะคะเนาะ เลอะเทอะแล้วค่ะนะ วันนี้ก็คลิปนี้นะคะ ก็ได้ทั้งทุกๆรสเลยนะคะ ได้ทั้งตอบคำถามว่าฉันรู้จักกับหมอได้ยังไงนะคะ แล้วก็เนาะ รุกหรือรับนะคะ โอเคค่ะนะคะ คลิปนี้นะชำลาแล้วนะคะ ก็ <coughs> พบกันใหม่นะคะ เวลาเดิมค่ะนะคะ ประมาณทุ่มหนึ่งนะสำหรับวันนี้โชคดีแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย